ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้สบตา คล้ายต้องมนต์สะกดอยู่นาทีนั้น เหมือนดังโลกมันหยุดหมุนทันใด แล้วเธอก็เดินออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้ง ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ คงจะดีไม่น้อยถ้าฉันได้เจอเธอ คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอก็รอฉัน และคงดีไม่น้อยถ้าฉันได้เอ่ยคำนั้นฉันคงไม่เสียดาย ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ ภาพเธอที่เดินออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียใจที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันยังวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในคลิปสอนนี้นะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ เป็นคีย์ G นะครับผมคอร์ดแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนนี้ผมไปใช้ B minor แบบง่ายคือแบบ 3 นิ้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับ เป็นแบบ 4 นิ้ว หรือเป็นแบบทาบได้นะครับผม แต่ว่าแบบ 3 นิ้วก็ไม่ได้ผิด แล้วก็เพราะด้วยนะครับ คล่องแล้วค่อยอัพเวลขึ้นนะครับผม ส่วนวิธีการดีดก็แสนจะง่ายนะครับผม ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลย1คอร์ดจะเล่นลงขึ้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 นลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลย1คอร์ดจะเล่น ลงขึ้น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 ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบที่1นะครับส่วนเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นนะครับ ก็ไปดูผมรอบที่2 ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับ ว่าดีดขึ้นลงจังหวะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับ อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก 0.75 นะครับ ฝึกให้ช้าตามกันให้ได้ก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ trick สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็คือ เล่นอย่างมีความสุข ห้ามท้อ ห้ามเครียดแต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมน้าจรเชียงใหม่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆครับเจ้ไปเล่นกันเลยครับ ไปเลยฮึบๆ One, two, three, four. ลงขึ้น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 ลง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 ลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลง ลงขึ้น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 ลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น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 ลงขึ้นลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลงล ขึ้นลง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 ลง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  กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม